ซีนมีแฟนแล้วทำไมไม่บอกเขาอ่ะฮะทำไมเธอเป็นคนแบบนี้อ่ะ
คือว่าฉัน
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ฮะ
กูรู้ว่าเพราะอะไรก็เพราะว่ามึงอ่ะทุ่มทั้งแรงทั้งเงินให้ซินไปแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามึงรู้ว่ามันอ่ะมีแฟนอ่ะมันก็กลัวสิว่าไม่ได้อะไรจากมึงอ่ะ
ออกมาเลยมึงออกมาเลยไอ้สักกระเบือยังเรือรบ นี่เธอจะไปกลัวทำไมเธอไม่ต้องกลัวหรอกยิ่งมีแฟนแล้วเนี่ยยิ่งดีนะเพราะว่าคู่แข่งเราจะมีแค่หนึ่งคนไง
แต่ว่ามันผิดศีลนะ
ผิดทรงผิดศีลอะไรเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วปะโถเฮ้ย
ไอ้เบนก็ไม่คิดเลยนะว่ามึงจะเป็นคนแบบเนี้ย
อะไรของมึงเนี่ยมึงจะไปไหนก็ไปเลยนะไอ้สักกระเบือยันเรือรบป้าโถไม่สวยแล้วยังทำตัวอุบาทอีกเนาะ นี่เราจะบอกอะไรให้สินะไม่ว่าเธอจะมีแฟนมีใครมีอะไรแล้วกี่คนน่ะคนที่ชอบเธอจริงๆอ่ะเขาไม่สนหรอกว่าเธอจะมีกี่คนเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยมีแค่เธอคนเดียว
ไอ้โง่มึงคิดว่ามึงมีคู่แข่งแค่คนเดียวแล้วไงฮะ
เอา แล้วมันมีกี่คนวะ
ถามมันดิ
มีกี่คนอ่ะ
8
8 คน โอ้8 คนนี้ไม่ไหวจริงๆว่ะโอ้สักกระเบือยันเรือรบป้าโถโบหมดแล้วมั้งช่วงล่างเนี่ยพังแล้ว
สมหน้า เฮ้ยเบนมึงก็โสดมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมึงไม่เหงาบ้างเหรอ
เหงาดิเหงาแค่ไหนก็ต้องอดทนนี่กู เครียดจนสิวกูขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม
แล้วทำไมไม่หาแฟนสักคนอ่ะจะทนเหงาไว้ทำไมอ่ะ
หาทำไมวะมีแฟนนี่มีความเสี่ยงนะเว้ยมึงไม่เห็นเมื่อกี้เหรอเนี่ยเมื่อกี้ที่นู่นน่ะโอ้โหกูเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งทองยิ่งตอนนี้ทอง 80,000 แล้วนะบาทละ 80,000 โอ้โหกูเสียมาเยอะพอมากพอแล้วกูว่ากูทนเหงาๆแบบนี้ไปสักพักก็น่าจะโอเคอยู่อะมันน่าจะเจ็บบ่อยๆค่อยๆชินอะ
โอ้ยมึงนี่ไม่ได้เรื่องจริงเลยอ่ะมึงก็อายุน้อยแค่นี้ไงจะทนไปจนแก่เหรอวะ
แต่กูก็ไม่กล้าอยู่ดีไงไอ้พวกเด็กอ้อๆเขาก็ไม่ได้ชอบกูไอ้พวกที่มาชอบกูแม่ไม้ก็โอ้กินเยอะอีกโอ้กินเยอะจนโอ้ลงพุงเหม็นก็เหม็นมากเลยเพราะนั้นกูไม่โอเคกูไม่ไหวรับไม่ได้วะ นะ
งั้น เราสองคนมาลองคบกันดูไหมอ่ะ กูว่ามึงก็ดูใช้ได้นะซื่อๆบื้อๆดูไม่มีพิษมีภัยอ่ะ
ไม่กูไม่ยอมคบกับมึงแน่นอนเดี๋ยวคนอื่นชาวบ้านเขาก็นินทาว่าดอกฟ้าอย่างกูไปคบกับหมาวัดอย่างมึงอีกว่าโธ่เฮ้ยกูไม่ยอมลดตัวไปคบกับมึงแน่นอนอ่ะ
นี่มึงนี่โง่จริงๆเลยต่อให้มึงไปรักษาโรงพยาบาลที่ไหนนะมึงไม่หายโง่หรอก
รู้ได้ไง
รู้ดิทุกคลิปเลยมึงอ่ะ
<laughs> กู มึงรู้ได้ไงว่าโรงพยาบาลรักษาไม่หายปะโถเฮ้ยกูยังไงกูก็ไม่ยอมไปลดตัวคบกับหมาวัดอย่างมึงหรอกเว้ยเดี๋ยวเขาก็วิจารณ์นู่นนั่นนี่อีกว่าดอกฟ้าอย่างกูไปยอมลดตัวคบกับหมาวัดอย่างมึงโอ้ไม่ได้หรอกมึงหาเจียมตัวเบ้าหน้ามึงบ้างนะไอ้เมย์ปะโถเฮ้ยห
อุ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยจะคบไม่คบก็เรื่องของมึงแล้วกัน
น้าตา มึงจะไปจีบคนอื่นมึงดูหน้าตามึงก่อน
ดูหน้าตาของมึงด้วยแล้วกัน
โอ้ ป้าโถ มึงจะมาจีบกูบ้าหรือเปล่าหน้าตาขี้เหร่อย่างงี้ ฟันโอ้เทียนนึกว่าข้าวโพด โอ้ไม่ได้แซวเมย์นานแล้ว โอ้นึกว่าฟันป้าโตข้าวโพด โอ้อุบาท มันเหรอใช่มันอุบาท เออ ไป